สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น Dead by นะครับ ที่ผมแบบหายไปนานๆไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าผมไปนอนโรงพยาบาลมานะครับผมแต่ตอนนี้ผมออกมาแล้วข้าวโรงพยาบาลไม่ค่อยอร่อย <laughs> ผมหยอกเลยนะครับผมไม่สบายนะโอเควันนี้ผมจะมาเล่นตัว deathslinger นะผมเห็น ท่านผู้ชมชอบเวลาผมเล่นตัวนี้นะครับ วันนี้ผมว่าผมจะเอา ตัวฟันทองไปด้วยนะครับ เวลาเรายิงแล้วแบบเราดึงเขาแบบไวมากขึ้น 9% อะไวมากเลยนะครับ ผมว่าน่าจะสนุกดี แล้วผมก็เอาโมลีไปด้วยนะ เซต perk ก็เอาไปตามนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมตัดไปตอนเจอห้องแล้วนะครับ เอาละครับผมก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อย อุ้ยหอถ่านหิน ผมว่าด่านนี้แบบดีอยู่นะ เอ้ยตรงนั้นนกมันบินเนาะ เดี๋ยวผมไปดูกัน โอเค มีคนหนึ่งคน เดี๋ยว <laughs> ขอทีนึง โอเค ผมคิดว่า นึกว่าจะไม่ได้ตีเขาละ อุ้ยทำไมเขาเดินฝั่งเนี้ย ทำไมเขาเดินฝั่งเนี้ย โอ้ย ประสาทสัมผัสผมช้ามากเลยครับตอนนี้ ขออภัยด้วยนะ ผม ไอ้นี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล อุ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าเมาส์ผมเนี่ยจะช้า เดี๋ยวผมมาฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้น่าจะได้ยิงนะครับ ฮ่าผมยิงไม่โดนเลยครับ ความแม่นหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมขอปรับตัวก่อนนะ เอ้าทำไมเขา <laughs> ทำไมเขาวิ่งออกมาอย่างนั้นนะ โอเคเราได้หนึ่งคนแบบ ไม่ไวมาก แล้วก็ไม่เร็วมาก เสาขาวอยู่ไหน ปั่นเสร็จแล้วมั้งเครื่องนึงเนี่ย กว่าเราจะตีได้คนหนึ่ง ขออภัยด้วยนะครับ ผมแบบยังไม่เต็มร้อยนะตอนนี้ เดี๋ยวผมกระทืบหาออร่าก่อน ไม่ใครไม่เอ่ย เฮ้ย มันผมเห็นนะ เดี๋ยวผมแบบแกล้งเป็นไม่เห็น โอเค เขาวิ่งแหละ <laughs> ไปไหนเอ่ย ชุดเขาแบบ อุ้ย เดี๋ยว ล้มเลยเหรอ เราน่าจะตีเขาได้นะครับผมนี้ โอเค ทำไมเขาล้มไม้อย่างนั้นนะ ไม่เก็บไว้เล่นหน่อยเหรอ โอเคผมเห็นตินไกลๆนะเดี๋ยวผม โอ้โห ปั่นไฟไวมาก โอเคเครื่องนี้ระเบิดนะเดี๋ยวผมไปกระทืบไม้ก่อน เขาฮิวเสร็จเหรอ อาดัมน่าจะอยู่ข้างบนนะถ้าเกิดตินแบบเดินไปตรงนั้นเขาน่าจะฮิวกันอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมกระทืบเครื่องแรงก่อน ผมเห็นอาดัมละเมื่อกี้นี้ เฮ้ย ไข่เขาโดดลงมา เดี๋ยว มันไม่ก็ไม่เนียนหรือเปล่า โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเขาแบบเดินเป็นนะเฟิงคนนี้ <laughs> โอเคผมว่าผมเริ่มเข้ามือแล้ว ดึงลงมา ขอตีหน่อยทีนึง เฮ้ยเขาเป็นขาแมงมุมเราอะ เดินไวจังอะ ขอตีหน่อยขอตีหน่อยขอตีหน่อยเร็ว โอ้โหลมไม้ไหมโอ้โหโอ้โห โอ้โห ผมไปเอาเฟิงดีกว่าผมเห็นเฟิงเมื่อกี้นี่ เย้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  <laughs> เขาระแวงนะครับเขาไม่กล้าโดดนะจริงๆเราแค่เล็งเขาเขาก็แบบระแวงไปหมดแล้วนะ ไปปั่นไฟ เอา แล้วเจ็บอยู่ด้วย กระทืบเครื่องก่อน โอ้ เราเห็นนะเพื่อน เห็นไหมครับเขาแบบระแวงนะเวลาเราเล็งเขาก็ระแวงหมดแหละเห็นไหม <laughs> เรื่องตัวนี้มันสนุกนะครับ เซอร์บอกเมื่อไหร่มึงจะยิง เลงนานแล้วนะ เมื่อไหร่จะยิง เครื่องนี้ไม่มีคนปั่นนะครับ ผมว่าเขาปั่นข้างบนก็ดีเนาะเราจะได้แบบมาเล่นด้านล่างได้ เมื่อกี้เห็นนก เอ้าเดี๋ยว ทำไมอะ <laughs> ฮึบเห็นไหมครับ <laughs> แค่เราเล็งเขาก็แบบระแวงแล้วนะ โอเคเหมือนเขาจะมาลด Save the Best เรานะ เอ้า ทำไมเมื่อกี้ตีนเขาแบบดึงนะ ไม่เล่นแล้วเหรอหรือยังไง ตอนนี้ผมว่าผมเริ่มยิงเข้ามือแล้ว ใครมาช่วยเอ่ย เหมือนเจ็บอยู่ด้วยนะครับ โอ้โห โอ้โห วิ่งไปไกลมาก <laughs> เราเล็งแบบด้านขวานะ แบบบีบให้เขาเล่นแบบทางซ้ายไม่ให้เขาเดินมา อืม โมลีได้ยังคนนี้ โอเคยัง โอ้ยโอ้ยติด อยากโมลีจังเลย <laughs> เขาเดินมาเขาเห็นผมเขาก็เดินกลับเลยนะ มีใครอยู่แถวนี้ไหมเอ่ย แล้วเฟิงเขาไปไหนแล้ว เอ๊ะไปไหนกันหมดแล้ว ผมปล่อย โอเค ผมว่าผมจะปล่อยให้ไอ้อดัมไปดึงคอเทสดูเหมือนจะมีคนไปดึงละ เดี๋ยวผมมาดักเลยดีกว่า ผมว่าเขาน่าจะเดินออกมาฝั่งนี้แหละ เฮ้ย นี่ไง <laughs> ทำไมเขาถึงไปด้านซ้ายอะทำไมเขาไม่เดินไปตรงๆอะ เดี๋ยวผมวนลีเลยดีกว่า อืมเซ็นเซอร์ก่อน โอ้โห ปกติผมเอาตัวนี้มาไม่ค่อยได้ใช้โมลีนะ ผมก็แขวนเลย ตรงนั้นมีนกบินนะครับ ใครเอ่ย ตีนอีกแล้ว คนนี้ก็เฟสสุดท้ายหรือเปล่าคนเนี้ย มานี่เลย เฮ้อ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  เวลาตัวนี้ยิงได้หัวเราะด้วยนะ หัวเราะแบบผมเลยเฮ้อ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  จ๊เอ๋ เขาเดินกลับเหรอ โดดไหม เอ้าโดดช้าไหมอะ <laughs> เมื่อกี้แบบเรายิงโดนชายเสื้อเขานะ ขอมอลลี่กว้างๆหน่อยสิ โอเคมุมนี้ก็ได้ อืมโห ตาเหลือกเลยนะ มาอีก2คน โอ้โห ปั่นไฟค่อนข้างไวเลยนะครับ มีเครื่องไหนจะเสร็จอีกไหมเนี่ย ปั่นไฟไวมาก ในตู้หรือเปล่า ปั่นไฟไวอย่างเดียวไม่ใช่นะ เนียนด้วย เมื่อกี้เหมือนผมเห็นอดัมนะครับ <laughs> โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะ <laughs> เห็นไหมครับ เราแค่เล็งเขาก็แบบระแวงแล้วนะ เฮ้ยเขาฉีกเลยนะ เดี๋ยวผมทำลายตรงนี้ก่อน ไปไหนแล้วเอ่ย เฮ้ย เขาไม่โดดเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูเครื่องก่อนเนาะ เหมือนเหลือเครื่องสุดท้ายละ เฟิงหมินเขาไปไหนเอ่ย อุ้ย โอเค ผมเห็นอยู่นะเมื่อกี้นี้ ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อนเถอะ <laughs> เริ่มวิ่งเลย เรายิงคนนี้พลาดตั้งแต่ต้นเกมแล้ว แต่เราแก้มือ โอ้ย เราก็ยังยิงเขาพลาดเหมือนเดิม โอ้คอมโบมากเลยตรงนี้ครับ เดี๋ยว <laughs> เดินมาทำไมอะตรงเนี้ย เอ้า เดินมาดูเพื่อนอะ เอ้า ทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็น เอ้า ขึ้นไปข้างบนทำไม เขาน่าจะโดดเข้าหน้าต่างนะผมว่า อุ้ย ไม่โดดเข้าด้วย ตึงอะไรขนาดนั้น โอ้ย <laughs> ทำเป็นรู้ดีนะเราอะ ตัวดำๆใส่ชุดเท่ๆรองเท้าเรืองแสงอีกแม่งโดนซะละ ทำเป็นดำๆนะเราอะ ผมให้เฟิงมาดึงคนนี้ดีไหม เราจะได้โมลี่เขาได้ แต่มันจะทรมานเขาไปไหมอะ <laughs> เดี๋ยวผมเอาคนนี้แบบไปโล่งๆดีกว่าเนาะ จะได้เห็นโมลี่กัน เฮ้ย ผมกดวางแล้วมันไม่วางให้ผมเมื่อกี้นี้ โอเค ยิงยากนะคนเนี้ย ตัวมันเล็กๆไง เอวเขาผิวอะ <laughs> โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้โมลีไป3คนนะ ผมว่าแบบคุ้มเลย จริงๆผมเล่นตัวนี้เอาโมลีไปไม่เคยได้โมลีเลยนะ โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ขอบคุณครับ